เจ้าหน้าที่อาวุโสด้านเศรษฐกิจอาเซียนนัดประชุมไม่เป็นทางการครั้งแรกหลังสปป.ลาวรับไม้ต่อประธานอาเซียนจากอินโดถกการวางกรอบประเด็นเศรษฐกิจที่จะผลักดันในปี 2567 ทั้งการเสริมสร้างความเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานการพัฒนาระบบศุลกากรอิเล็กทรอนิกส์การใช้ระบบเลขนิติบุคคลเดียวของอาเซียนพร้อมเร่งอัปเกรด FTA อาเซียนจีนบังคับใช้พิธีสารอัปเกรด FTA อาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์และทำกรอบความตกลงเศรษฐกิจดิจิทัลนายทัชยพลอภิมลเตบุตร รองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศของไทยได้เปิดเผยครับว่าได้รับมอบหมายจากนางสาวโชติมาเอี่ยมสวัสดิ์กุลอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศให้นำคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านเศรษฐกิจอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการ โดยที่ผ่านมาครับที่แขวงหลวงพระบางสปป.ลาวซึ่งถือเป็นการประชุมครั้งแรกของเสาเศรษฐกิจหลังจากที่สปป.ลาวรับตำแหน่งประธานอาเซียนต่อจากประเทศอินโดนีเซีย โดยการประชุมครั้งนี้ครับได้มีการหารือถึงประเด็นสำคัญด้านเศรษฐกิจที่จะผลักดันให้บรรลุสำเร็จในปี 2567 โดยมุ่งเชื่อมโยงการค้าในอาเซียนอย่างไร้รอยต่อผ่านโครงการต่างๆเช่น 1. การจัดทำปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยการเสริมสร้างความเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทาน 2. การพัฒนาระบบศุลกากรอิเล็กทรอนิกส์ณจุดเดียวของอาเซียนรุ่นใหม่ที่เน้นสร้างสภาพแวดล้อมทางการค้าดิจิทัลในภูมิภาคและตอบสนองต่อการเติบโตของการค้าไร้กระดาษข้ามพรมแดนและ 3. การนำข้อริเริ่มระบบเลขนิติบุคคลเดียวของอาเซียนมาพัฒนาในรูปแบบเพื่อให้ธุรกิจของอาเซียนสามารถทำการค้าได้อย่างสะดวกมากขึ้นทั้งนี้ครับที่ประชุมยังได้เร่งผลักดันการเจรจาระดับการตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีนให้ได้ข้อสรุปอย่างมีนัยสำคัญและการมีผลบังคับใช้ของพิธีสาร เพื่อยกระดับความตกลงการค้าเสรีอาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ซึ่งมีการปรับข้อบทในด้านการค้าสินค้าบริการและกฎถิ่นกำเนิดสินค้าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกทางการค้าซึ่งจะช่วยขยายโอกาสทางการค้าและการลงทุน ร่วมกันเสริมสร้างการเชื่อมโยงกับห่วงโซ่อุปทานโลก ขณะเดียวกันครับอาเซียนก็ได้ให้ความสำคัญกับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในภูมิภาคโดยเร่งยกระดับเทคโนโลยีผ่านการจัดทำกรอบข้อตกลงเศรษฐกิจดิจิทัลโดยมีไทยเป็นประธานคณะเจรจาและเริ่มเจรจารอบแรกเมื่อต้นเดือนธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาเพื่อวางโครงร่างของประเด็นที่จำเป็นต่อการค้าดิจิทัลในอนาคต เช่นปัญญาประดิษฐ์ธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์การคุ้มครองผู้บริโภคออนไลน์และความปลอดภัยทางไซเบอร์โดยตั้งเป้าสรุปผลเจรจาในปี 2568 เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการยกระดับมาตรฐานทางเศรษฐกิจและเปลี่ยนผ่านอาเซียนสู่ความเป็นประชาคมดิจิทัลตลอดจนส่งเสริมการค้าภายในภูมิภาคอย่างเต็มรูปแบบ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก MGR ออนไลน์